สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ เดือนทีหนึ่งมาทีหนึ่งนะครับขออภัยนะครับ วันนี้ก็มีเหรียญนะครับเหรียญนี้ยังไม่เคยทำคลิปเลยนะครับก็เหมือนที่บอกหลายๆคลิปช่วงนี้นะครับก็คือเหรียญก็ซื้อขายตลอดนะครับ ซื้อขายตลอดนะครับมีการซื้อขายตลอดนั่นแหละนะครับเพียงแต่ว่ามันเป็นเหรียญที่เคยทำคลิปไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ทำคลิปใหม่ออกมานะครับวันนี้ก็เลยมีเหรียญน่าสนใจเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเหรียญ บูรพาจารย์ นะครับเหรียญบูรพาจารย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับออกวัดป่า สุมนามัยนะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนะครับปี 13นะครับเป็นเหรียญชุดบูรพาจารย์ นะครับเป็นเหรียญความภูมิใจของ สายขอนแก่นของทางบ้านไผ่เลยนะครับเซียนบ้านไผ่นี่ชอบมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ นะครับก็คือพระเดชพระคุณนะครับหลวงปู่นินนะครับหลวงปู่นิน ท่านเป็นศิษย์ของพระอาจารย์มั่นนะครับภูริทัตโตนะครับก็เป็นร่วมสายนะครับหลวงปู่ฝั้นอาจาโรนะครับท่านดำริให้ คณะศิษย์นะครับลูกศิษย์ที่อำเภอบ้านไผ่นะครับก็ ที่ท่านจำพรรษาอยู่นั่นแหละนะครับสร้างเหรียญขึ้นมานะครับจัดสร้างก็จะมีอยู่เหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเหรียญหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเหรียญ สมเด็จพระมหาวีระวงศ์นะครับมหาวีระวงศ์แล้วก็หลวงพ่อผางแล้วก็เหรียญหลวงพ่อผางนะครับก็จะมีอยู่3แบบนะครับ หลวงพ่อผางมีอยู่3แบบนะครับที่ออกพร้อมกัน แล้วก็ในพิธี นะครับในพิธีก็จะเมตตาจิตที่ วัดป่าสุมนามัยนั่นแหละนะครับอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นนั่นค่ะนั่นแหละนะครับแล้วก็มีครูบาอาจารย์นะครับในสาย หลวงปู่มั่นนะครับเดินทางมาร่วมปลุกเสกเยอะเลยนะครับเยอะเลยนะครับหลวงปู่ดุลนะครับหลวงปู่ขาวหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่เทศ หลวงปู่ผางนะครับหลวงพ่อมหาโสนะครับหลวงปู่นินเองนะครับแล้วก็เกจิอื่นๆนะครับที่ติดสอยห้อยตามพระเกจิมาในขณะนั้นก็เยอะนะครับก็จัดว่าเป็นพิธีใหญ่ของสายเลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็เลยได้เหรียญที่คมชัด ก็เลยนำมาให้ชมข้อมูลเนี่ยผม อ่านจากเพจนะครับอ่านจากเพจนะครับอ่านจากเพจอ่านจากข้อมูลในเว็บไซต์นะครับเทียบเคียงให้ดูนะครับให้ดูนะครับก็เป็นข้อมูล นะครับนำมาบอกเล่ามาเล่าให้กันฟังนะครับมาเล่าให้กันฟังมาเล่าสู่กันฟังนะครับ นะครับคราวนี้มาดูลักษณะเหรียญรุ่นนี้มีเนื้อกระไหลทองด้วยเนื้อเงินก็เห็นว่ามีนะครับแล้วก็มีเนื้อทองแดงองค์นี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เป็นเนื้อทองแดง เหรียญนี้ดูง่ายนะครับเหรียญแท้นะครับเหรียญแท้ก็เบสิกเบื้องต้นท่านต้องดูให้ เหรียญมีผิวเนี่ยให้เรียบตึงก่อนนะครับให้เรียบตึงก่อนย่นย่นเบอร์เบอร์พวกนั้นไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปสนใจนะครับเหรียญลึกนะครับปี13นะครับเหรียญปี13น่าสนใจมากสำหรับเหรียญรุ่นนี้ นะครับก็คือปีลึกนะครับปีลึกน่าสนใจนะครับ คราวนี้ต่อนะครับขยับไมค์นิดนึงนะครับ คราวนี้ดูลักษณะนะครับเหรียญนะครับเหรียญเป็นไม่ใช่เหรียญลักษณะกลมจะเรียกว่าเหรียญยังไงล่ะนะครับจะว่าหน้าวัวก็ไม่เชิงจะว่าดอกจิกก็ไม่ใช่นะครับ นะครับก็มีลักษณะเป็นเอกลักษณ์อยู่นะครับผิวเหรียญเรียบตึงนะครับเดี๋ยวผมจะลองซูมเข้าไปอีกนะครับซูมเข้าไปอีก เพราะว่าถ้าซูมใกล้ๆแล้วถ้ามือสั่นแล้วโฟกัสจะเคลื่อนนะครับแต่ก็อยากจะซูมให้เห็นแนวเส้นเสี้ยนพวกนี้นะครับท่านนะครับ มันจะเห็นถ้าดูเหรียญนะครับท่านจะเห็นเส้นวิ่งขวางเหรียญมาอย่างนี้นะครับเส้นพื้นเหรียญส่วนใหญ่นะครับ จะขวางมาอย่างนี้เลยขวางมาแนวนี้เลยนะครับขวางมาอย่างนี้เลย นะครับแล้วก็มีเม็ดกระอยู่แถวนี้หน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีเส้น ขีดออกจากใบหูเนี่ยนะครับขีดปื๊ดมาอย่างนี้นะครับหนึ่ง นะครับ แล้วผมจะเอาเท่าที่เห็นนะครับ อันนี้ที่เห็นชัดๆนะครับอันนี้ครับปื๊ดมาอย่างนี้นะครับปื๊ดมาอย่างนี้เลยนะครับ นะครับข้างล่างก็จะเป็นเส้นขวางมาอย่างนี้นะครับ เส้นเสี้ยนนะครับเส้น วิ่งเต็มเหรียญเลยนะครับเหรียญนี้ส่องแล้ว ดูมันนะครับเขาบอกว่าดูมันดูมันมันจริงๆนะครับส่องแล้วดูมันนะครับส่องแล้วดูมันนะครับ ด้านหน้าก็เขียนพระอาจารย์มั่น ภูริ ทัตตเถระนะครับตรงพระอาจารย์ยอยักษ์ก็มีขีดพุ่งขึ้นไป นะครับ หากล่องส่งเหรียญไม่เจอแล้วไม่รู้ไปวางไว้ไหนแล้ว นะครับภูริทัตตเถระนะครับโอเคเห็นแล้วนะครับ ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่านะครับนี่เห็นไหมครับ ยอยักษ์นะครับ เห็นไหมครับ ไปแลมปิดวิ่งขึ้นไปนะครับ ตัวอักษรนะครับ นะครับ เส้นนะครับ โอเคด้านหน้านะครับพลิกไปด้านหลัง พลิกไปด้านหลังก็จะเป็นอัฐบริขารเป็นบาทนะครับแล้วก็วัดป่าสุมนาใหม่ บ้านไผ่นะครับอำเภอบ้านไผ่นะครับ ครับก็จะเห็นเส้นนะครับเส้นหนึ่งก็ที่เห็นเป็นแนวดิ่งนี้ก็น่าจะเป็นเส้นล่างตอนแกะบล็อกนะครับก็ขีดล่างไว้นะครับเลเยอร์ไว้ก่อนแกะก็คือเป็นเส้นสมมาตรซ้ายขวานั่นแหละนะครับพอปั๊มออกมามันก็เลยติดมาเส้นนี้นะครับแล้วก็เส้นขีดใต้บาทนะครับก็เป็นแนว นะครับก็เลยติดมานะครับเป็นแนวนะครับก็จะมีเส้นเกินนะครับ เส้นเกินตรงนี้ผมจะค่อยๆชี้ไปนะครับตรงนี้ นะครับนี่เส้นเห็นไหมครับ เส้นก็จะวิ่งแนวขวางเหมือนเดิมนะครับวิ่งแนวขวางแบบนี้นะครับถ้าส่องดูลงกล้องนะครับจะเห็นเป็นเส้น ขวางมานะครับเส้นไหนที่ขึ้นชัดนะครับอันนี้ขึ้นชัด อันนี้ขึ้นชัดขอบเกินเห็นไหมครับเกิน เกินเส้นจะคมนะครับคมเป็นสันแหลมเลยนะฮะเป็นคมเป็นสันแหลมนะครับพวกนี้ต้องแหลมแหลมปิดนะครับแหลมปิดเลยนะครับแหลมปิดเดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูนะครับ ครับเหรียญต้องไม่มีเส้นซ้อนเป็นวงเป็นวงซ้อนๆถ้าซ้อนก็ถอดพิมพ์มานะครับ ตัวอักษรก็ต้องคมเส้นพวกนี้ก็ต้องคมแหลม ถ้าไม่แหลมเบอร์ บวมๆนั่นก็ถอดมานะครับถอดมาเพราะว่าถ้าถอดแล้วมันจะขยายสเกลไปหน่อยนึงนะครับเนี่ยครับปลายมันจะต้องแหลมๆแบบเนี้ยนะครับ แหลมๆครับแหลมๆเนี่ยนะครับ แหลมๆ ผมจะดูให้เส้นดูตรงเส้นวิ่งผ่านอหนูเนี่ยนะครับ บ้านไผ่นะครับ นะครับ นะครับจะมีขีดเส้น ผ่านอหนูเลย นะครับ นอหนูสระไอเนี่ยนะครับ นะครับ นะครับนี่เห็นเป็นเส้นวิ่งปื๊ดไปอย่างนี้ นะครับ ก็ดูนะครับดูลักษณะเหรียญความเป็นธรรมชาติประกอบการดูหลายๆองค์ประกอบนะครับเหรียญไม่ใช่ดู1จุด2จุดดู1จุดเข้าเอ้ยใช่แล้ววะอย่างเงี้ยนะครับมันก็เข้าข้างตัวเองนะ <laughs> มันต้องดูให้ครบทุกจุดนะครับตัวตัดนะครับ ตัดเอาตรงนี้แล้วกันนะครับตัวตัด ตรงนี้นะครับ นะครับตัวตัด นี่ตัวตัดก็จะคล้ายๆขอบสตางค์อยู่นะฮะตัดขาดหมดเลยนะครับตัดขาดทีเดียว มาด้านล่างฝั่งนี้ก็มีนะครับฝั่งนี้ก็มีเนี่ยนะครับฝั่งนี้ นะครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะครับนะครับ ตัวตัดครับ นะครับก็ นับว่าเป็นเหรียญ ที่น่าสนใจเหรียญดีปีลึก เกจิสายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ฝั้นร่วมปลุกเสก ครบครันนะครับปี 2513 นะครับหลวงปู่ดุลหลวงปู่ขาวนะครับหลวงปู่ฝั้นหลวงปู่เทศหลวงปู่ผาง หลวงพ่อมหาโสนะครับหลวงปู่นินนะครับแล้วก็เกจิอื่นๆอีกโอ้เยอะแยะนะครับเยอะแยะเพราะว่าเวลาเดินทางพระเกจิเดินทางไปร่วมพิธีสมัยก่อนก็จะมีพระลูกศิษย์ในสมัยนั้นอาจจะไม่ดังนะครับแต่มาสมัยนี้อาจจะดังแล้วนะครับ อาจจะดังแล้วนะครับถ้าไปหาดูบางข้อมูลก็มีลงรายละเอียดเยอะกว่านี้มีการบันทึกไว้เยอะกว่านี้นะครับแต่ผมก็ เอามาคร่าวๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับก็เป็นเหรียญที่ยังไม่เคยทำแล้วก็น่าสนใจปีลึกด้วยนะครับปี13นี่ก็ถือว่าลึก นะครับใช้ได้แล้วนะครับใช้ได้แล้วก็เป็นเหรียญดีน่าใช้ของสายอีสานอีก1เหรียญ นะครับขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันคลิปต่อๆไปอีกนะครับผมขอบพระคุณครับ